สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำดอกไม้แบบนี้นะคะ เป็นลายน่ารักนะคะทำง่ายค่ะ ประหยัดริบบิ้นนะคะ ใช้ริบบิ้นสามเส้นค่ะลายนี้ แล้วก็สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ แบบนี้นะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีกรรไกร มีแหนบ แล้วก็มีเหรียญค่ะ แล้วก็มีมุกซีกนะคะ เอาไว้ติดตรงกลางตรงนี้นะคะ หรือเพื่อนๆมีอุปกรณ์อย่างอื่นตกแต่งก็สามารถนำมาใช้ได้ค่ะ แบบนี้นะคะ เสียบปืนกาวไว้ให้ร้อนนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ริบบิ้นที่เราใช้นะคะ ริบบิ้นตัวนี้เป็นริบบิ้นขอบทองนะคะ ตา ที ดับเบิลยู ค่ะ เบอร์สองนะคะ เราจะตัดปลายแหลมทั้งสองด้านนะคะ แบบนี้เลย เราจะตัดริบบิ้นมาสามเส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะ แบบนี้นะคะ ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านนะคะ พับให้เป็นรอยค่ะ พับครึ่งริบบิ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ รีดรอยพับให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้เลย เราจะเอาด้านที่มีลายนะคะ ไว้ด้านในนะคะ เอาด้านที่ไม่มีลายไว้ด้านนอกค่ะ แบบนี้นะคะ เรามาขึ้นฐานกันเลยค่ะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามนำริบบิ้นสอดเข้าห่วงตรงนี้นะคะ สอดเข้าห่วงตรงนี้แล้วล้วงเอา ริบบิ้นเส้นที่สองนะคะ เข้ามาในห่วงแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นเราก็จะดึงให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ ดึงริบบิ้นให้เป็นสามเหลี่ยมค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะพับริบบิ้นเส้นด้านบนเส้นนี้นะคะ พับเฉียงลงมาแบบนี้ค่ะ เส้นด้านล่างตรงนี้นะคะ พับเฉียงขึ้นมาแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย ริบบิ้นเส้นด้านล่างตรงนี้นะคะ นำปลายริบบิ้นค่ะ สอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปด้านในตรงนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ ตรงนี้ค่ะ แบบนี้เลย เพื่อนๆคนไหนฝึกทำใหม่นะคะ จะใช้เทปใสนะคะ ติดตรงนี้ไว้ก็ได้นะคะ ติดตรงนี้ไว้นะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ ใครทำเป็นทำคล่องแล้วไม่ติดก็ได้ค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะได้ลักษณะนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะจับริบบิ้นมาซ้อนกันสามเส้นนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งนะคะ แบบนี้ เส้นที่สามทับเส้นที่สองค่ะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นด้านบนทับกันสามเส้นนะคะ ด้านล่างก็จะมีริบบิ้นอยู่สามเส้นค่ะ เราจะวางริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ เส้นนี้วางลงมานะคะ แบบนี้เลย หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ ขึ้นมาทับด้านบนแบบนี้ค่ะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาแบบนี้นะคะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ แบบนี้นะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ ระหว่างกลางเส้นตรงนี้นะคะ แบบนี้หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ ริบบิ้นเส้นด้านล่างเขาก็จะมาโผล่ตรงนี้นะคะ โผล่ด้านหลังสามเส้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะให้ด้านบนนะคะ เหลือริบบิ้นแค่สองเส้นนะคะ เราจะวางเส้นนี้ค่ะ วางลงมาระหว่างกลางตรงนี้นะคะ แบบนี้เลยไม่ต้องทำอะไรนะคะ จับริบบิ้นยกขึ้นมาค่ะ ใช้มือซ้ายเราจับไว้นะคะ ยกริบบิ้นขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ใช้มือซ้ายเราจับไว้นะคะ แล้วดันริบบิ้นสองเส้นตรงนี้ออกมาค่ะ ตรงนี้นะคะ เส้นนี้เราก็ปล่อยไว้แบบนี้เลย เราจะริบบิ้นที่เหลือสองเส้นนะคะ สอดเข้าห่วงค่ะ ห่วงที่หนึ่ง ห่วงที่สองนะคะ เอาริบบิ้นเส้นแรกค่ะ สอดเข้าห่วงที่หนึ่งค่ะ สอดเข้าไปแบบนี้นะคะ เส้นที่สองนะคะ สอดผ่านห่วงหนึ่งมาโผล่ห่วงที่สองค่ะ สอดเข้าไปแบบนี้เลย ให้ริบบิ้นโผล่ออกมาแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงค่ะ ปล่อยมือนะคะ ริบบิ้นเขาก็จะยุ่งๆแบบนี้เลยค่ะ เราจะค่อยๆรวบริบบิ้นเข้าหากันนะคะ แล้วก็ดูอย่าให้ริบบิ้นบิดผิดรูปนะคะ หรือเพื่อนๆจะไล่ดึงทีละเส้นก็ได้ค่ะ แล้วแต่ถนัดค่ะ แบบนี้เลย ริบบิ้นขั้นตอนนี้เขาก็จะยังไม่แน่นค่ะ จะยังหลวมๆนะคะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย ลักษณะนี้นะคะ จะยังไม่แน่นค่ะ พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ค่อยๆไล่ดึงค่ะ ค่อยๆไล่ดึงทั้งหกเส้นค่ะ ไม่ดึงกระชับมากนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ เราจะได้ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้เลย แล้วก็ดูอย่าให้ริบบิ้นบิดผิดรูปนะคะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะจับแบบนี้ค่ะ แบบนี้จับริบบิ้นมาไว้ในมือหนึ่งเส้นนะคะ นับไปหนึ่ง สอง วางริบบิ้น หน้าเส้นที่สองค่ะ ใช้มือซ้ายจับไว้นะคะ ด้านล่าง จากนั้นเราก็จับริบบิ้นมาไว้ในมืออีกหนึ่งเส้นนะคะ นับไปหนึ่ง สอง เหมือนเดิมค่ะ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สองเหมือนเดิม ใช้มือซ้ายแล้วจับไว้นะคะ แบบนี้เลย จับริบบิ้นขึ้นมาไว้ในมืออีกหนึ่งเส้นค่ะ นับไปหนึ่ง สอง เหมือนเดิมค่ะ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สองนะคะ แบบนี้เลย ใช้มือซ้ายจับไว้นะคะ สังเกตว่ามุมสามเหลี่ยมเขาจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาไว้ในมือหนึ่งเส้นค่ะ นับไปหนึ่ง สอง วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สองนะคะ ใช้มือซ้ายแล้วจับไว้นะคะ แบบนี้ มุมสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้นะคะ จากนั้นริบบิ้นเราจะเหลือด้านบนอยู่สองเส้นแบบนี้นะคะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นแรกค่ะ ทับเส้นสุดท้ายที่เราพาดมาเมื่อกี้เข้าช่องตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย เราก็สอดนะคะ แบบนี้นะคะ เส้นที่สอง เราก็สอดช่องเดิมนะคะ ให้ริบบิ้นมาโผล่ช่องที่สองแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย เราก็ จะยังได้ริบบิ้นแบบหลวมๆนะคะ เขาจะยังไม่แน่นค่ะ แบบนี้นะคะ ลักษณะนี้เลย มุมสามเหลี่ยมอยู่ตรงกลางนะคะ เราจะพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมา ค่อยๆไล่ดึงนะคะ ไล่ดึงทั้งหกเส้นค่ะ ไม่ดึงแรงนะคะ ใช้มือซ้ายเราช่วยประคองไว้ค่ะ ค่อยๆไล่ดึงนะคะ ขั้นตอนนี้เขาก็จะยังไม่แน่นแล้วก็จะยังไม่เท่ากันนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้ จากนั้นนะคะ เราจะสอดเก็บริบบิ้นค่ะ โดยสอดไปตามแนวนะคะ ริบบิ้นโผล่ช่องที่สองนะคะ ตรงนี้ สอดจนครบทั้งหกเส้นเลยค่ะ สอดแบบนี้นะคะ สอดไปตามแนวเลยค่ะ พอเราสอดครบทั้งหกเส้นนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย ค่อยๆไล่ดึงนะคะ ค่อยๆไล่ดึงทั้งหกเส้นค่ะ แบบนี้นะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ เขาก็จะยังไม่เท่ากันแล้วก็จะยังไม่ค่อยแน่นนะคะ เราก็ดึงประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็ บีบด้านข้างนะคะ บีบบีบหมุนหมุนแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย หมุนหมุนแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ไล่ดึงอีกรอบหนึ่งค่ะ ไล่ดึงนะคะ ให้กระชับนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ แล้วก็จะได้ด้านหลังที่เท่ากันนะคะ แบบนี้นะคะ จะได้ลักษณะนี้ พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมา ด้านบนเราจะได้แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เราจะมาทำกลีบกันนะคะ เราจะมาทำกลีบตรงนี้กันค่ะ ขั้นตอนการทำก็ง่ายๆเลยนะคะ ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเราจะจับเส้นที่ยังไม่ได้ทำไว้นะคะ เราจะเริ่มเส้นนี้นะคะ เพื่อนๆจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เราจะเริ่มเส้นนี้เราจะจับแบบนี้นะคะ เราจะพับริบบิ้นไปด้านหลังแบบนี้นะคะ โค้งริบบิ้นมาด้านหน้าแบบนี้ แบบนี้นะคะ ให้ได้ลักษณะนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะสอดช่องที่สองค่ะ นับจากเส้นที่เราจับไว้นะคะ เส้นนี้ นับมาหนึ่ง สองนะคะ ตรงนี้ค่ะ สอดช่องที่สองนะคะ ให้ริบบิ้นโผล่ ตรงช่องที่สองนะคะ สอดมาตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ หนึ่ง สอง ริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดนะคะ ดึงนะคะ ดึงกลีบนะคะ เราจะดึงกลีบประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย จะยังไม่ดึงแน่นนะคะ แบบนี้นะคะ เส้นที่สองนะคะ แล้วก็ดึงริบบิ้นไปตรงๆค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้ สอดถัดจากเส้นที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้เลย สอดไปตามแนวริบบิ้นโผล่ช่องที่สองนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงค่ะ แล้วก็ดึงกลีบให้เท่าๆกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ จะไม่ดึงแน่นนะคะ เราจะดึงกลีบประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้เลย เส้นที่สามนะคะ ดึงริบบิ้นไปตรงๆค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้นะคะ ให้ได้ลักษณะนี้เลย สอดถัดจากเส้นที่สองค่ะ ตรงนี้ สอดไปตามแนวริบบิ้นริบบิ้นโผล่ช่องที่สองนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ จัดกลีบให้เท่ากันเลยนะคะ เราจะได้กลีบประมาณนี้ค่ะ เส้นที่สี่นะคะ ตรงนี้เราก็ดึงไปตรงๆนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้เลย สอดถัดจากเส้นที่สามเลยนะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยนะคะ สอดมาตามแนวเลยนะคะ ริบบิ้นโผล่ช่องที่สองตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ จัดกลีบให้เท่ากันเลยค่ะ เราจะได้กลีบประมาณนี้ค่ะ เส้นที่ห้านะคะ ดึงริบบิ้นไปตรงๆ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ สอดถัดจากเส้นที่สี่เลยนะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยแล้วก็ริบบิ้นโผล่ช่องที่สองนะคะ แล้วก็ดึงจัดกลีบให้เท่ากันค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะได้กลีบประมาณนี้ เส้นที่หกค่ะ ดึงริบบิ้นไปตรงๆ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้นะคะ สอดถัดจากเส้นที่ห้านะคะ ตรงนี้ หน้าเส้น หน้ากลีบที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ ด้านหน้าเลยนะคะ ตรงนี้เลย ริบบิ้นเขาก็จะโผล่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงจัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะเราก็จะได้กลีบประมาณนี้นะคะ พอเราจัดกลีบเท่ากันแล้วนะคะ เราจะได้ประมาณนี้ พลิกกลับด้านมาสอดเก็บริบบิ้นค่ะ โดยเราจะสอดตามแนวนะคะ ริบบิ้นโผล่ช่องที่สองนะคะ ตรงนี้ หนึ่ง สองนะคะ ตรงนี้เลย สอดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะ ขั้นตอนนี้ไม่ยากนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ เดี๋ยวกลีบตรงนี้เขาจะไม่เท่ากันนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆสอดค่ะ แบบนี้ค่ะสอดไปตามแนวของริบบิ้นเลยนะคะ เป็นการสอดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะ แบบนี้เลย สอดไปตามแนวเลยนะคะ เราจะได้ด้านหลังประมาณนี้ค่ะ พลิกกลับด้านมาดูกลีบด้านบนนะคะ ว่ากลีบของเราเท่ากันหรือเปล่านะคะอันไหนแน่นไปหรือว่าหลวมไปเราสามารถดันออกมาได้นะคะ สามารถดึงจัดกลีบใหม่ได้นะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จะได้กลีบประมาณนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะตัดริบบิ้นส่วนเกินนะคะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ เราก็จะมาติดมุกซี่กันนะคะ เราก็จะใช้แหนบช่วยจับไว้แบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ใช้กาวยิงนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ ติดให้ตรงกลางนะคะ แบบนี้เลย กดไว้นิดนึงค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ดอกไม้แบบง่ายๆนะคะ ประหยัดริบบิ้นด้วยนะคะ ใส่เหรียญที่หลังนะคะ แล้วก็สามารถ จับแบบนี้นะคะ จับแบบนี้นะคะ ใช้นิ้วเราดันตรงนี้ไว้ จับลักษณะนี้ค่ะ สอดเหรียญเข้าไปแบบนี้นะคะ ใช้แหนบช่วยดันลงไปค่ะ แบบนี้เลย สามารถทำตัวเปล่าไว้ได้นะคะ แบบนี้นะคะ ด้านหลังก็ จะเป็นแบบนี้ ด้านหน้าก็ จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบง่ายๆนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ